ต้นไม้ที่ห้ามปลูกในบ้าน หนึ่ง ต้นรัก คุณรู้ไหมว่า ต้นรัก ชื่อเพราะ แต่คนโบราณกลับกลัวมันมากกว่ารัก เพราะในอดีต ต้นรักคือไม้ที่ถูกใช้ในพิธีเสน่ยาแฝด ใบรัก ดอกรัก ยางรัก ถูกนำไปทำพิธีมืดมากมาย และยังเชื่อว่าเป็นไม้ที่ผีสิงอยู่ได้ง่าย บ้านไหนปลูกไว้หน้าบ้าน จะมีเรื่องรักๆใคร่ๆวุ่นวาย คู่รักทะเลาะกันไม่รู้จบ บางพื้นที่เล่าว่า ตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบจากหลังต้น และนั่นแหละคือสาเหตุที่คนโบราณห้ามปลูกต้นรักที่บ้านเด็ดขาด สอง ต้นงิ้ว ต้นงิ้ว ต้นใหญ่ หนามแหลม แต่ความน่ากลัวคือความเชื่อที่ว่า มันเป็นต้นไม้ของวิญญาณเร่ร่อนและสัมภเวสี เพราะสมัยก่อน คนที่ตายแบบผิดธรรมชาติ มักถูกผูกคอไว้กับต้นงิ้ว ทำให้คนเชื่อว่า วิญญาณจะวนเวียนอยู่กับต้นนี้ ใครปลูกในบ้านจะพบเรื่องอัปมงคล เกิดเหตุติดติดขัดขัดๆ และบางคนเล่าว่า ตอนกลางคืนจะเห็นเหมือนมีคนยืนอยู่ใต้ต้น แต่พอเข้าไปดูกลับไม่พบใครเลย สาม ต้นไทร ไทรเป็นต้นไม้ที่ใหญ่และดูขลัง แต่โบราณไทยถือว่าเป็นต้นไม้ของเจ้าที่แรง ห้ามปลูกในบ้านเด็ดขาด เพราะเชื่อว่าจะทำให้เจ้าที่หรือผีประจำถิ่นเข้ามาอยู่ร่วมด้วย มีหลายบ้านบอกว่า ใต้ต้นไทรตอนกลางคืน จะได้ยินเสียงคนเดิน หรือเหมือนมีคนไอเบาๆ เหมือนกำลังมีใครบางคนอยู่ข้างใน เพราะแบบนี้คนโบราณจึงไม่ให้ปลูกไทรในเขตบ้านเลย สี่ ต้นตะเคียน ถ้าพูดถึงต้นไม้ที่มีนางไม้สิงอยู่ คงไม่มีต้นไหนดังเท่าต้นตะเคียน คนโบราณเล่าว่า นางตะเคียนเป็นวิญญาณหญิงที่หวงต้นอย่างมาก ใครไปตัดโดยไม่ขอ มักจะฝันร้าย หรือเจออุบัติเหตุแบบไม่คาดคิด บางคนเล่าว่า เวลายืนใต้ต้นตอนมืดๆ จะได้กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยมา ทั้งที่รอบๆไม่มีใครเลย นี่แหละ คือเหตุผลที่คนไม่กล้าปลูกต้นตะเคียนใกล้บ้าน ห้า ต้นโพ แม้เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ต้นโพจึงเหมาะสำหรับวัด แต่ไม่เหมาะกับบ้าน คนโบราณเชื่อว่า หากปลูกต้นโพในบ้าน บุญของต้นจะกลบบุญของเจ้าของบ้าน ทำให้ดวงอ่อน ดวงตก ทำอะไรก็ไม่ขึ้น และต้นโพเป็นที่สิงของผีเจ้าที่ กลางคืนจะเห็นเหมือนมีเงาคนยืนอยู่ใต้ต้นเสมอ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลยสักคน หก ต้นข่อย ข่อยเป็นไม้ที่ใช้ทำรั้วและพิธีกรรมบางอย่าง แต่ไม่ควรปลูกในบ้าน เพราะคนไทยเชื่อว่าข่อยเป็นไม้ที่ใช้กันผี ถ้าปลูกไว้ในบ้านจะทำให้พลังของบ้านผิดสมดุล คนในบ้านจะเจ็บป่วยง่าย อารมณ์ไม่ดีเหมือนมีอะไรบีบคอ บางคนเล่าว่า กลางคืนจะได้ยินเสียงใบข่อยเสียดสีกัน ทั้งที่คืนนั้นไม่มีลมเลยด้วยซ้ำ เจ็ด ต้นมะขาม ชื่อมะขามให้ความหมายว่าขามคือกลัว คนโบราณเชื่อว่าปลูกมะขามหน้าบ้าน จะทำให้คนในบ้านมีแต่ความหวาดกลัว มีคนไม่กล้าเข้าบ้าน และค้าขายก็ไม่ดี แถมต้นมะขามยังเป็นไม้ที่ผีชอบเกาะ กลางคืนจะเห็นเหมือนมีเงาคนยืนพิง แต่พอเดินเข้าไป เงานั้นก็หายไปทันที แปด ต้นหลั่นทม หรือจำปาลาว ถึงจะสวยและหอม แต่ชื่อเดิมคือ หลั่นทม ระทม สมัยก่อนห้ามปลูกในบ้าน เพราะจะทำให้คนในบ้านชีวิตระทม ทุกข์ใจผิดหวัง และมีความเชื่อแปลกๆว่า กลีบดอกหลั่นทมที่ร่วงกลางคืน บางครั้งจะร่วงเป็นทาง เหมือนมีใครกำลังเดินวนรอบบ้าน ก่อนจะหายไปในความมืด เก้า ต้นชบา ชบาคือไม้ที่ใช้ในพิธีไสยศาสตร์บางประเภท โบราณเชื่อว่า ถ้าปลูกไว้หน้าบ้าน จะนำพลังงานไม่ดีเข้ามา และทำให้คนในบ้านมีเรื่องอัปโชค บางคนเล่าว่า ดอกชบาเป็นไม้ที่ผีชอบดม ตอนกลางคืนจะเห็นเหมือนดอกไหวเองทั้งที่ไม่มีลมเลยด้วยซ้ำ สิบ ต้นปอ ต้นปอ ชื่อดูธรรมดา แต่คนโบราณเชื่อว่ามีความหมายเหมือนผูกมัด ใครปลูกในบ้านจะมีเรื่องติดขัด ทำอะไรก็ช้า ชีวิตไม่ก้าวหน้า แบบถูกผูกไว้อยู่กับที่ ยิ่งกว่านั้น บางพื้นที่เล่าว่า ตอนกลางคืนจะรู้สึกเหมือนมีใครผูกข้อเท้าไว้ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้เลยสักคน แล้วคุณล่ะ มีต้นไม้เหล่านี้ปลูกไว้ในบ้านหรือเปล่า?